ฐานเศรษฐกิจจัดงาน Dinner Talk นะครับว่าด้วยเรื่องการที่จะ predict หรือทำนายว่า ปีหน้า 2569 นะครับเศรษฐกิจไทยจะไปอย่างไรนะครับงานนี้พี่โอเชิญใครมาบ้างครับ
โอ้ยงานนี้เราเชิญ3รัฐมนตรีครับความเป็นจริงเชิญนายกมาด้วยแต่นายกติดภารกิจครับติดน้ำท่วมครับ
ครับ ติดน้ำท่วม ครับ
มีหนึ่งก็คือรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
หัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
ดร.เอกนิตินิติทัณฑ์ประภาศ
ครับ
ท่านที่สองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ศุภจีสุธรรมพันธุ์
อันนี้แม่ค้าใหญ่
และท่านที่สาม ดูแลด้านการต่างประเทศเป็นโอกาสของประเทศท่านศรีศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ ครับ วันนั้นท่านเสียศักดิ์พูดชัดเจนนะครับจะแปลงเรื่องของกระทรวงต่างประเทศมาเป็นช่วยเรื่องเศรษฐกิจช่วยเรื่องการค้าการขาย
พูดง่ายๆแปลงทูตมาเป็นทูตพาณิชย์
ทูตการค้า
นะครับ และก็ทั้ง3ท่านเนี่ยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเทคโนแครต เป็นมืออาชีพจะกู้ชีพเศรษฐกิจอย่างไรไปฟังกันครับ
เราต้อง reset อะไร4เรื่อง reset เรื่องเศรษฐกิจ จากการโตแบบเดิม เราต้องหันมาลงทุนใหม่ อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่เราจะ reset แล้วกลับมาโตได้ ปีหน้าถึงเตรียมเสนอท่านนายกว่าต้องเป็นปีแห่งการลงทุน หลังจากเราดันเศรษฐกิจให้มันฟื้นขึ้นมาแล้วด้วย Quick Big Win ปีหน้าเราต้องยั่งยืน ด้วยการลงทุน ไม่มีทางเลือกและการลงทุนที่คุ้มค่า ที่สอดคล้องกับเศรษฐกิจโลก เรื่องกรีน การลงทุนในคน ทรัพยากรมนุษย์ถึงสำคัญมากการลงทุนในอุตสาหกรรมแบบใหม่ที่เป็นที่ต้องการของโลก Smart Farming Food Processing Automation Smart Electronic Wellness Medical Tourism Reskill วันนี้ถึงมีแพ็กเกจให้ grant กับ SME ด้วย ฝากคุณหมอถ้าเกิดสนใจนะครับ ก็มา apply กับทีม BOI ได้วันนี้เราเอา Demand Driven เพื่อช่วยดึง SME เข้าสู่ระบบแก้ปัญหาเหลื่อมล้ำได้ด้วย และเราต้องเข้าสู่โลกยุคใหม่ผมเชื่อครับ ว่าถ้าเราช่วยกันทำและสิ่งที่ผมทำทั้งหมดเนี่ย ผมต้องบอกตรงผมไม่ได้ทำคนเดียว เรามีทีมงานของกระทรวงที่ทำร่วมกับเอกชน ก็ต้องขอบคุณทาง สภาอุตสภาหอสมาคมธนาคารไทย ทุกวันนี้ที่เราขับเคลื่อนมาอยู่8อาทิตย์มีมาตรการออกมาทุกอาทิตย์ เหมือนก็อยู่มา4ปีเลยนะครับน้ำหนักหายไป4โลพอดี เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ถ้าเราจับมือร่วมกัน อย่างวันนี้ผมออกมาตรการ SME ผมกลับไปที่กระทรวงการคลังหลังจากเข้าครม.เสร็จผมบอกน้องที่ทีมเราเสร็จแค่ครึ่งเดียวนะ คุยกับคุณพยงเมื่อสักครู่ว่าคุณพยงแล้วก็ทาง พี่เกียงไกรพี่ไก่ แล้วก็คุยกับพี่พจน์วันก่อนบอกเราต้องมาร่วมกันทำยังไง เอกชนต้องเป็นคนบอก sector ไหนที่คุณต้องการ financing และเอา mechanism เครื่องมือที่ทำให้เนี่ยไป support เขาจะได้โตได้อย่างยั่งยืนเขาไปคนเดียวไม่ได้ นี่คือมาตรการพี่ช่วยน้อง SME วันนี้ที่ออกมา ผมเชื่อครับถ้าเราโต ลงทุนอย่างมีวินัย คำนึงถึงเสถียรภาพการคลัง ใช้เครื่องมือทางการคลังการเงินแบบใหม่ Infra Fund PPP เราคำนึงถึงการลงทุนที่เชื่อมโยงกับคนระดับล่าง ให้โอกาสเขา reskill ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าให้เขาขายของออนไลน์ได้เขาจะได้มีรายได้ที่ยั่งยืนขึ้น ให้ SME เข้าสู่การขายที่เขาโตให้โอกาสเขาเพิ่มศักยภาพเขาในการ reskill และให้เขาสู่โลกยุคใหม่ที่เป็นที่ต้องการคือในเรื่องของ green มันจะเป็น green economy ผมเชื่อว่าถ้าเราเดินทั้ง 5 อันเนี่ยยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนเศรษฐกิจไทยจะโตอย่างมีเสถียรภาพ โตอย่างกระจายตัวลดความเหลื่อมล้ำ โตอย่างคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจไทยจะยั่งยืนขอบคุณครับ
ดังนั้นในมุมของนโยบายของ กระทรวงพาณิชย์นะคะเราก็จะแบ่งเป็น 4 ส่วนใหญ่ๆด้วยกันนะคะเรื่องแรกเลยนโยบายเชิงรุกต้องหาตลาดใหม่แต่ในขณะเดียวกันต้อง expand ตลาดเดิมนะคะเข้าไปที่ตลาดเดิมแล้วก็ต้องให้มั่นใจว่าเราสามารถที่จะยังขยายอยู่ในตลาดเดิมได้อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะหรือวิธีการใหม่ๆนะคะเป็นต้นตลาดใหม่ที่เราก็จะบุกก็มีนะคะซึ่งตอนนี้เราก็เริ่มเปิดตลาดแล้วเยอะแยะนะคะมีคุยกับรัสเซียคุยกับอินเดียนะคะคุยกับสวีเดนนะคะเพราะว่าเราต้องการจะเข้า EU นะคะ FTA ที่เรามีความตั้งใจจะทำให้ได้ภายในระยะเวลาสั้นเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งเกาหลีใต้แล้วก็ EU ซึ่งเป็น FTA ใหม่แล้วก็ต้อง utilize FTA ที่เพิ่งเซ็นมานะคะก็เช่นที่ AFTA ซึ่งก็เป็น4ประเทศที่ยุโรปที่ศรีลังกาแล้วก็ที่ภูฏานซึ่งเพิ่มเติมจาก FTA ที่เรามีอยู่ในมือเนี่ย14 ฉบับ 18 ประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นข้อแรกในเชิงรุกก็คือว่า FTA ที่มีอยู่ utilize ซะ FTA ใหม่ก็ตั้งเป้าเอาไว้ตลาดยุโรปตลาด เกาหลีใต้ที่เราจะทำเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ที่เซ็นไว้แล้วด้วยแล้วก็ตลาดใหม่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็น FTA ก็ได้อย่างเช่นอินเดียซาอุดิอาระเบียอันนี้ทำ business matching ให้เกิด การเคลื่อนตัวของการค้าไปได้เลย ส่วนในเรื่องของนโยบายเชิงรับก็ต้องเจรจากับสหรัฐให้จบนะคะซึ่งเราก็ยังมีความตั้งใจตอนนี้ก็อาจจะยังมีการหยุดเจรจากันไปซะก่อนแต่ท่านอาจจะกังวลแทนนะคะว่าเอ้ยหยุดเจรจาแล้วจะเป็นอย่างไรสำหรับแต้มดีนะคะไม่ต้องรีบเพราะว่าเราไม่ได้เสียอะไรนะคะตอนนี้ตกลงเอาไว้ที่ 19% ก็ 19% ไปแล้ว สิ่งที่อยากได้กับ US ถ้าจะเล่าให้ฟังก็คือว่าพอเราสะเด็ดน้ำในเรื่องของตัวที่เป็น non tariff คือตัว Artex นี้ได้แล้วเนี่ยเราก็จะไปเจรจาต่อว่าในภาคผนวก 3 หรือ Annex 3 เนี่ยนะคะเราสามารถที่จะเพิ่มเติมสินค้าอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศไทยได้บ้าง ตอนนี้นะคะถ้าเราไม่สามารถตกลงในเรื่องของ Artex ตรงนี้ได้เนี่ยไอ้ตัว list ที่อยู่ใน Annex 3 เนี่ยนะคะหรือว่าตัวภาคผนวก 3 เนี่ยเราไม่สามารถใช้ได้เลย ซึ่งภาคผนวก 3 เนี่ยมันจะมีสินค้าอยู่ประมาณ 1,900 กว่าชนิดนะคะแล้วใน 1,900 กว่าชนิดเนี่ยมันถูก exempt ไม่เสียภาษี หน้าที่ของเราก็คือเติมสินค้าเข้าไปอยู่ใน 1,900 รายการเนี้ยที่อยู่ใน Annex 3 ให้ได้มากขึ้น เรื่องของฐานรากก็เช่นกัน เราก็เน้นในเรื่องของการดูแล SME ก็มีกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เรามีการส่งเสริมธุรกิจแฟรนไชส์แล้วก็มีการส่งเสริมในเรื่องของ upskill reskill ร่วมกันกับดีป้านะคะทำให้ SME เนี่ยเขาสามารถที่จะรู้ inventory ของตัวเอง ลงระบบบัญชีได้ เพื่อถ้าเขาทำได้ปั๊บเนี่ยเขาก็สามารถที่จะไปมีข้อมูลในการไปกู้เงิน ทางธนาคารเองก็จะสบายใจในการให้เงินกู้ ซึ่งตอนนี้เราทำงานร่วมกันกับดีป้ากับ SME D Bank นะคะในการที่ช่วยสนับสนุนให้ SME แล้วก็ MSME หรือ Micro SME เนี่ยเขาเติบโตได้ แล้วก็สามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้ แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการสร้างเสถียรภาพของเครื่องมือเครื่องไม้ในประเทศเราก็คือเกษตรนะคะแต่มันก็ไปทำ concept ในเรื่องของ food security นะคะก็คือว่าไม่ได้แค่ขายอาหาร แต่เราขายความมั่นคงทางอาหาร เพราะฉะนั้นเราเลือกที่จะเป็นพันธมิตรกับบางคน เพราะเราขายความมั่นคงทางอาหารให้ไม่ได้กับทุกคน อย่างโครงการแรกที่เราทำแล้วก็เซ็นไปก็คือกับสิงคโปร์นะคะเราก็เซ็นในเรื่องของความมั่นคงอาหารกับสิงคโปร์ผลิตภัณฑ์แรกคือข้าว 100,000 ตัน ไม่เยอะเลย 100,000 ตัน แต่มันเป็นสัญญาณว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก แต่ไม่ได้เซ็นในฐานะของเป็น Minister of Trade นะคะ แต่ไม่ได้เซ็นกับ Trade ของสิงคโปร์ แต่เราเซ็นกับ Sustainability และ Environmental Ministry เราเซ็นกับคนที่เขาดูแลเรื่องความยั่งยืนเรื่องความมั่นคง พอเราพูดเรื่อง Food Security กับประเทศต่างๆเนี่ยเขาให้ความสนใจมาก โดยเฉพาะประเทศที่เป็น importer ของ food นะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะเลือกว่าเราทำไม่ได้กับทุกคนนะ ถ้าคุณอยากจะทำกับเรานะ เราขายของคุณได้เป็นพรีเมียม แต่เราก็ให้ความมั่นคงทางสินค้ากับคุณด้วย ทางอาหารกับคุณด้วย มันก็เป็นการยกระดับในเรื่องของ position ของเราในการเจรจาการค้าการขาย
ความท้าทาย อีกประการหนึ่งเนี่ยที่ผมคิดว่ามันมีความสำคัญคือการต่างประเทศที่ดีเนี่ย ท่านทราบไหมว่ามันต้องเริ่มที่ไหน มันต้องเริ่มในประเทศไทย นะครับ การทำงานที่เป็นเอกภาพ การทำงานที่เป็นทีมไทยแลนด์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ อย่างกรณีไทยกัมพูชาตอนนี้ นโยบายของฝ่ายทหารนโยบายของกระทรวงต่างประเทศเนี่ยการทูตเนี่ย มันต้องไปทางเดียวกันนะครับ ช่วงหนึ่ง การทูตจะต้อง สนับสนุนการทหาร ช่วงที่เราอยู่การช่วงของการเจรจาการทหารก็ต้องสนับสนุนการทูตนะครับ หรือการเจรจาเขตการค้าเสรีซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงพาณิชย์เนี่ย มันไม่ใช่ประเด็นเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวมันไม่ใช่ประเด็นที่เกี่ยวกับงานของกระทรวงพาณิชย์อย่างเดียวนะครับมันมีหลายกระทรวงซึ่งกระทรวงต่างประเทศเนี่ยต้องเอาเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศเข้ามาสนับสนุน การเจรจาการค้าเสรี นะครับเพราะฉะนั้นผมถือว่า เอกภาพภายในประเทศการทำงาน เป็นไทยแลนด์ทีมไทยแลนด์เนี่ยมีความสำคัญ ต่อความสำเร็จของนโยบายต่างประเทศที่นำไปสู่การ Go Thailand ครับ สุดท้ายเนี่ย ผมคิดว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยแล้ว มัน เป็นส่วนสำคัญของงานผมเนี่ยทุกๆวัน คือการที่ออกไปชี้แจง ให้คนไทยประชาชนสาธารณชนเนี่ยเข้าใจว่า งานของกระทรวงต่างประเทศเนี่ย เราทำอะไรบ้าง นะครับเราทำอะไรที่จะตอบสนองผลประโยชน์ของประชาชนเรื่องกัมพูชาเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่อ่อนไหวมากๆเลย ตอนช่วงที่ผมไปกล่าวสปีชที่ UN เนี่ยก็ได้รับการชื่นชมความชื่นชมพอสมควร แต่พอกลับมาพอผมพูดเรื่องสันติภาพการเจรจาเนี่ยนะครับ ความเห็นที่อยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยมัน ผมถูกถล่มเลยเพราะฉะนั้น เรื่องของการออกไปชี้แจงการให้สัมภาษณ์ ความโปร่งใส นะครับของการดำเนินนโยบายต่างประเทศผมคิดว่าเป็นมิติที่สำคัญนะครับการของการดำเนินนโยบายต่างประเทศในยุคปัจจุบันนะครับการต่างประเทศ ยุคใหม่ นะครับซึ่งเราจะต้องรับมือกับ ความท้าทายต่างๆนะครับที่ผมกล่าวมา ครับก็วันนี้ผมก็ขอถือโอกาสมาเล่าสู่กันฟังนะครับความท้าทายในการทำงาน ของผมความท้าทายในการทำงานของกระทรวงต่างประเทศ แล้วก็ความท้าทายในการทำงานของรัฐบาลนะครับในเรื่องของการต่างประเทศในเรื่องของการทูตนะครับขอขอบพระคุณนะครับ
เราต้องไปดูกันครับว่าทั้ง3รัฐมนตรีซึ่งต้องบอกว่าในปีหน้าเนี่ยมีเวลาทำงานไม่นานยกเว้นภูมิใจไทยได้เป็นต่อเนื่องใช่ไหม
ใช่แต่ แม้ระยะเวลาไม่นาน
ครับ
แต่แนวทางการแก้ปัญหาเศรษฐกิจการแก้ปัญหาการกดทับจากภาวะยากเข็ญจากน้ำท่วม
ครับ
จะอยู่ในมือของ3คนนี่แหละ
ครับเพราะทำนายได้เลยว่าปีหน้าไม่ใช่ปีที่เศรษฐกิจจะรุ่งโรจน์แต่จะกู้ชีพมันอย่างไร